โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้คุณก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับตัวโกง Channel เนาะมาทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้า elandorr นะทุกคนนะก็เป็นฮีโร่ที่ยังเก่งนะครับในบางเกมนะทุกคนนะผมต้องพูดแบบนี้นะครับเพราะฮีโร่ elandorr เนี่ยมันเก่งกับพวกที่แบบตัวช้าๆนะครับนะเป็นพวก fighter ช้าๆอย่างนี้นะเขามันจะชอบนะ elandorr นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเจอพวก assassin เยอะๆอะไรเงี้ยผมไม่แนะนำให้หยิบ elandorr มานะทุกคนเล่นยากนะครับเกมนี้เราก็โดนบัตรเนี่ย draft มาพลิกท้ายเนาะ draft มาแก้ทางนะครับแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยบัตรก็อาจจะไม่ใช่ฮีโร่ที่แก้elandorr ได้มากขนาดนั้นนะครับก็ยังพอสู้ได้อยู่นะโอเคทุกคนก่อนที่เราจะไปโฟกัสเกมเนี่ยผมจะบอก rune ก่อนเลยนะครับ rune ผมก็ใช้เป็นคีย์16นะครับตามภาพที่ผมขึ้นให้เลยครับส่วน item กับพลังแฝงเนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับนะจริงๆ item เนี่ยมันเปลี่ยนตามสถานการณ์เกมก็ได้นะทุกคนมันก็อยู่ที่จังหวะนั้นเนี่ยควรจะออกอะไรนะครับแต่ elandorr ผมขอย้ำอีกครั้งนะว่าไม่ควรหยิบทุกเกมนะทุกคนบางเกมเนี่ยมันเล่นไม่ได้ก็คือเล่นไม่ได้นะทุกคนมันจะเล่นยากนะครับเรา draft ตัวที่มีประโยชน์ดีกว่าเนาะอันนี้ผมพูดแบบว่าให้เข้าใจตรงกันนะครับเราไปโฟกัสเกมกันดีกว่าไป โอเคจังหวะแรกเนี่ยก็ฟาร์มก่อนนะครับจะฟาร์ม blue ฟาร์มแดงก่อนเนี่ยก็อยู่ที่ผู้เล่นเนี่ยเป็นคนตัดสินใจได้เลยนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ ก็อยู่ที่ผู้เล่นเนี่ยอยากจะฟาร์มจบไหนนะครับแต่เกมนี้นะผมมองว่าไฮยาเตะเนี่ยมันเป็นฮีโร่ที่ผมเนี่ยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะตั้งแต่ต้นเกมยัน late game แล้วนะ นี่ฟาร์มเสร็จแล้วก็ออกมาหากดเลือดศัตรูนะครับถ้าเป็นไปได้เนาะอันนี้ปลาหมึกเขาเดินแหลบมานิดนึงก็ยิงให้เขาเจ็บหน่อยนะครับ ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ช่วงต้นเกมเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็เอา buff มังกรดีกว่านะทุกคนนะเพราะว่า buff มังกรในช่วงต้นเกมเนี่ยจะทำให้เราแบบเคลียร์ wave ไวขึ้นเนาะมันจะทำให้เราแบบว่าเล่นง่ายมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเลือกไม่ได้ก็เอา buff พองก็ได้นะทุกคนอันนี้บัตรเข้าโผล่บนนะดูใน map ดีๆนะครับ บัตรโผล่บน mage โผล่กลาง ข้างล่างน่าจะมีแค่2นะ นี่ผมก็ตัดสินใจเคลียร์ไวนะครับเผื่อที่จะได้ไปลงไปดักเขานะ ปลาหมึกโผล่ล่างอย่างนี้อาจจะยิงให้ปลาหมึกเจ็บหน่อยก็ได้นะครับ โอเคบัตรโผล่บนนี้เปิดได้เลยนะครับเพราะว่าบัตรเขาอยู่เลนบนเนาะเขาไม่ได้มาโฟกัสมังกรเท่าไหร่เนี่ยครับ ตอนนี้ก็เป็น fight 4-3นะแต่ว่าผมไม่ได้โฟกัส fight นะให้เตะลำมา ลำยัดมาเลยโคตรโหด <laughs> แต่ว่าคู่กลางทีมเรานะครับ mage เราก็ไม่มีซีซีด้วยนะทุกคนไม่มีหัดไม่มีขัดไฮยาเตะเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรเราได้มังกรมาอยู่นะ แต่บัตรหายนะครับอาจจะเข้าบูผมก็ได้นะทุกคนต้องเล่นใจเย็นนิดนึงนะ ไม่เข้าอาจจะดักยากก็ได้ โอเค จังหวะนี้เหมือนมูราดอยากจะเอาคองด้วยนะครับเราก็ดูใน map ด้วยเนาะอันนี้มูราดเรียกรวมตัวนะครับ โอเคเราเป็น elandorr นะทุกคนเอา2 buff ในช่วงต้นเกมเนี่ยไหวอยู่แล้วนะครับนะมันเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างเอา object เก่งนะ ปรับทีมี่จะฝืนเข้ามาแย่งนะช็อตนี้ อุ้ยปลาหมึกตันสวยนะแต่เราก็ยังได้อยู่ดีเพราะเรามี punish ไงเพื่อน จังหวะนี้ยังไงเราได้ฟรีอยู่เราก็ฟรีต่อไปเราฟรีต่อไปแต่บัตรมา2 stack เพื่อนเราต้องออกหรือเปล่า ยกสวยแต่เราไม่กล้าเข้านะทุกคน <laughs> จริงๆช็อตนี้เราไม่ต้องเล่นต่อก็ได้นะครับเราออกเลยนะเพราะว่าเราได้ buff มาแล้วนะครับลัมเบอร์ช็อตนี้ไม่รอดนะ ไม่เป็นไรเราฟาร์มต่อไปนะ เราเสียแล้วนะเราก็ไม่ต้องเป็นต้องเสียเยอะกว่านี้นะ อันนี้ก็วน timing นะเมื่อกี้บัตรน่าจะจบ timing ล่างมาแล้วก็จะเข้าแดงนะ ไปถึงกลับไปฟาร์มแดง buff ตัวเองอันนี้ผมเดานะครับ ปลาหมึก กำลังลงไปล่างลิเลียน่าจะลงไปแล้วนะ แต่ช็อตนี้ wave ล่างเพื่อนเคลียร์หมดแล้วเราก็ไม่ต้องไปก็ได้ครับเราก็มาหาดงหาดักดีกว่านะ บัตรโผล่บนแบบนี้ แต่ creep ข้างบนมันหมดนะ โอ้มูลาดยังพิ้วเลย ดิจิตอล <laughs> เรียบร้อย เดี๋ยวเราขึ้นไปเก็บงานนะช็อตนี้ มาแล้วจ้ายิงยิงยิง skill 2ไป นี่ก็คือข้อดีของการอัพ skill 2น้ำนะทุกคนก็คือ damage จาก skill 2เนี่ยมันจะค่อนข้างแรงนะครับนะในช่วงต้นเกมนะ4 นาทีพอดีเลยนะ timing ค่อนข้างดีเลยนะได้ป้อมบนฟรีเลยช็อตนี้คุ้มจัด ลิเลียจะมากันป้อมเราก็โชว์ step ไป1ที ulti ไปไล่ไปสุดแบบนี้เรียบร้อยลิเลียเสีย flick ด้วยนะถือว่าคุ้มเลยนะครับ ช็อตเมื่อกี้ลิเลียเขาจะ flick เข้าพุ่มบนนะแต่ผมก็ทิ้งเงาไว้ตรงพุ่มบนเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเขา flick แล้วเรามองไม่เห็น vision เนี่ยเราก็กลับเงาไปยิงก็ได้นะ ได้ wave ได้ป้อมกลางต่อนะเนี่ยทีมเขาเหมือนจะไม่ได้โฟกัสป้อมกลางเลยนะครับ สวยนะเกม snowball เลยนะอย่างงี้ ที่เหลือก็แค่อย่าเล่นพลาดครับเล่นให้มันเรื่อยๆนะให้มันเกมนำเรื่อยๆแล้วก็แบบว่าเล่นช็อตกล้าบ้างอะไรอย่างงี้นะครับให้เกมมันจบไวๆเนาะ ดูใน map นะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างเช่นตอนนี้ก็มังกรอีก30วิเนี่ยจะขึ้นนะ เราก็ฟาร์ม timing รอ object ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเลนบนเนี่ยเราปล่อยมูลาดไปรับนะ มูลาดรับกลางแล้วเราก็ไม่ต้องโฟกัสอะไรมากนะก็ฟาร์มต่อนะครับเพื่อนเล่นกันเลนล่างเล่นสวยด้วยนะ เก็บบัตรมาได้นะครับเพื่อนทีมนู้นเขาเสียชุบ เว้ยแต่เขาได้สุดมากช็อตนี้ แล้วไง มาแล้วเพื่อน skill 2ยัดพุ่มไปอุ้ยแต่บัตร2 stack เราไม่น่าไหวหรือเปล่าช็อตนี้พักออกก่อน แล้วยิง ยิง ยิง ยิงยิงแบบค่อยๆยิง ยิงแบบค่อยๆยิงแล้วดิจิตอลอยู่แล้วกดไข่ไปหนึ่งที และลงมา ไม่น่ารอดแล้วล่ะ <laughs> เอาจริงๆถ้าเราวิ่งแบบออกมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็รอดแล้วนะไม่น่าไปแบบอยากโชว์พิ้วเลย เดี๋ยวข้ามไปตอนเกิดแล้วกันนะทุกคนไป ช็อตเมื่อกี้เนี่ยทีมเขาเล่นดีนะแล้วผมก็ไปแถมด้วยนะครับก็ เขาก็ได้เกมคืนมานิดนึงนะแต่มันดีตรงที่เราได้ป้อมกลางนะทุกคน mission เนี่ยก็เห็นง่ายกว่านะ บัตรยังไม่ได้เอา buff ฟ้าเราน่าจะเล่นได้นะ แต่ว่าจะเล่นสุดมากไม่ได้นะเพราะว่าเพื่อน low นะ ไม่น่าเอานะครับมันเสี่ยงเกินไปเนาะไปเอา buff ตัวเองดีกว่าคองก็มีนะครับเอาคองก็ได้นะช็อตนี้เพราะว่า mage โผล่ล่างนะ carry เราไม่น่ารอดนะครับ เอาคองไป ทำอะไรไม่ได้นะทุกคนเพื่อนพงเพื่อนพลาดนะเราก็แค่ทำในสิ่งที่เราทำได้ก็พอนะครับเอาเจกเนาะ โอเค ตัวเลนไปรับ wave ล่างแล้วผมก็ re timing ต่อเลยนะครับปัดโผล่กลาง ลมโผล่บนโอเค ตอนนี้พุ่ม L เนี่ยอันตรายมากนะ ต้องระวังพุ่ม L ดีๆนะให้เพื่อนเข้าไปชมไปเช็คก่อนนะ โอเค L ซ้ายปลอดภัยนะครับแต่ L ขวาเนี่ยไม่แน่นะ โอ้ยเนี่ยโผล่เต็มเลยมูลาดเพื่อนโอ้ยดีนะทิ้งเอาไว้ไกล <laughs> เฮ้ยเรา wave กลางเคลียร์หรือยังเอ่ย น่าจะเคลียร์แล้วนะ หรือว่าอย่างวะทำไมเขาอโอ้ยอย่างนี่ว่าโอ้โห เดี๋ยวแต่เขาโถมโหดมากนะ ปึ๊บปึ๊บโชว์หน่อยโชว์ของหน่อยโชว์ของหน่อยอุ้ย ulti เราติดหินโอ้ยไฮเตะลำยัดเรียบร้อย <laughs> เมื่อกี้ให้เตะเขาลำยัดมาเลยนะทุกคนสวยนะ นี่เราก็พลาดอีกแล้วนะครับ ulti ผมติดหินด้วยแหละถ้า ulti ผมไม่ติดหินช็อตเมื่อกี้น่าจะได้แบบหนีออกมาทันอยู่นะ นั่นแหละเดี๋ยวข้ามไปตอนเกิดเลยแล้วกันนะครับ เราเริ่มแบบหน้าเครียดอะไรคิ้วขมวดละ <laughs> เกมตึง <laughs> elandorr เนี่ยข้อเสียของมันก็คือในเวลาช่วง late game นะมันจะเล่นค่อนข้างยากนะทุกคน แบบโดน poke นิด poke หน่อยเขา skill โดนนิดหน่อยก็เจ็บแล้วนะครับนะข้อเสียของมันเลยนะครับ นี่ก็ยิงไป แต่คนที่เล่น elandorr เนี่ยต้องมีความกล้าเล่นนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเราบทจะเล่น safe เนี่ยมันจะไม่ช่วยอะไรเลยนะช็อตนี้บัตรเขาบีบมานะเราต้องหาพื้นที่ยิงแล้วก็หาพื้นที่หลบไปด้วยนะ ปึ๊บปึ๊บ โอเค เหมือนทีมเขาจะกรุ๊ปกลางกัน wave ล่างเข้าโหให้เตะฟรีมากตอนนี้ ผมทิ้งเงาไว้อยู่นะเราเล่นแบบว่าป่วนๆเอานะครับแต่จังหวะนี้ wave ล่างไม่มีใครรับเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมไปเองก็ได้ ตอนนี้เราไม่รู้นะว่าเขาเปิดอะไรอยู่เขาน่าจะเอา เขาไม่น่าจะเอาอะไรแล้วนะเพราะว่า roam โผล่บนนะอาจจะมีคนดักหญ้าอยู่เฮ้ย อุ้ยให้เตะแรงมาก เมื่อกี้เขาเสีย ulti แล้วนะหมดเยอะนะครับแล้วเพื่อนเรามาปิดเยอะด้วย ตายไหม สวยครับนี่ก็ถือว่าดีเลยนะเพราะว่าไฮเตะเขาแบบว่าใช้ skill กับเราหมดเลยนะครับหมดมือ จังหวะนี้เราน่าจะได้มังกรนะทุกคนเพราะว่า offlane เขาโผล่บนนะ mage โผล่บนแบบนี้ได้แน่นอนนะครับ 100% นะ แต่ช็อตนี้จริงๆเวลาเปิด object เนี่ยเพื่อนควรมาช่วยนะแต่ว่าดีหน่อยนะที่ทีมเขาก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะ ถ้าช็อตเมื่อกี้บัตรหรือว่าปลาหมึกเนี่ยเขาวิ่งมาพร้อมกันแล้วคู่กลางไม่ใช่ที่ roam กับ carry เราอยู่ตรงกลางเนี่ยอาจจะแยกก็ได้นะครับ ป้อมล่างเนี่ยได้แน่นอนอยู่แล้วนะ wave ล่างจะเข้าอีก wave เดี๋ยวผมไปตัด wave ก่อน กลางโผล่สี่นะทุกคนให้เตะหายนะ ติมมี่เดินมาลายนี้อ้าวยังไงเพื่อน ต้องมีการเจ็บตัวเกิดขึ้นแล้วผมยิงยิงยิงโอ้โหตายเลย <laughs> ติมมี่เขาไม่กดจุมนะตอนนี้เว้ย งานเข้าแล้วละ ผมโดนบีบนะ โอ้เรียบร้อยอะ ช็อตนี้ จังหวะนี้ลิเลียอ่านแบบเก่งมากนะทุกคน <laughs> แบบอ่านลายเดินผมว่าเนี่ยมันต้อง warp แถวๆนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเก่งนะครับช็อตนี้เขาถือว่าเขาแบบว่าเราเสียเชิงเขานะเก็บไปเดี๋ยวข้ามไม่ต้องเกิดเลยไปโอเคหลังจากที่ตุยมา3ศพก็เริ่มแล้วนะเกมตึงนะ ช็อตเมื่อกี้ทำให้ผมเนี่ยระวังลิเลียน่ามากขึ้นนะทุกคนแบบทำให้เราแบบว่าไม่ประมาทเขานะครับL ขวา L ทางซ้ายน่าจะมีนะช็อตนี้ ยิงได้ก็ยิงนะครับแต่บัตรเข้า2 stack เนาะ อุ้ยหายไปเลยแรงมากอันนี้ดับอุ้ย โอ้เดมี่ เวอร์จัด ต้องออกกันนะ ช็อตเมื่อกี้น่าจะเป็น damage หลายคนด้วยนะที่ยิงเขาแป๊บเดียวตัวอยู่นะบัตรนะครับ แต่เพื่อนเราตุย ลม โอเคดีแล้วลมเรารอด จอนี้เขาจะโถมเอาบ้านเราเราต้องกันนะ เกมก็ค่อนข้างตึงเลยนะครับจะเรียกว่าเกมตามก็ได้เหมือนกันนะ แต่ยังไม่ตามมากนะคนเรายังมีโอกาสสวนอยู่ช็อตนี้ก็เขายืนแหลมมานิดๆหน่อยๆเนี่ยเราก็ยิงให้เขาเจ็บนิดนึงนะ เป็น elandorr นะครับทำ damage ค่อนข้างง่ายนะเฮ้ย เอ้านี่เดี๋ยวเพื่อนยกสวยอย่างงี้เดี๋ยวสวย เนี่ยข้อดีของ elandorr เวลาเรา draft มาถูกที่ถูกเวลานะเพราะแบบว่าเรา draft มาชนแบบพวก roam ช้าๆ offlane ช้าๆอย่างเงี้ยคือแบบเรา มีโอกาสได้จ่าย damage นะทุกคนนะ ยิ่ง carry เป็นไฮเตะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเราก็กล้ายิงขึ้นไปเล่นสูงๆก็ได้นะครับถ้าเกิดว่า carry เขาเป็นไวโอเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงนะเขาอาจจะม้วนหน้ายิงเราหายเลยก็ได้นะครับ <laughs> ผมถึงบอกไงว่า elandorr draft มาแบบว่าแก้ทางจะดีกว่านะทุกคนถ้าเรา draft ทุกเกมเนี่ยมันอาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ ช็อตนี้เราก็ได้มา2ศพนะก็ได้พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวให้เพื่อนเปิด map ก็ได้นะ mage โผล่กลางตรงนี้น่าจะมีแค่ carry นะครับ อันนี้เรามาซ้อนเพื่อนนะลิเลียหมด skill แล้วนะช็อตนี้เรียบร้อย โอ้ยบัตรแหลมนะเพื่อนช็อตนี้สวยโอ้เพื่อนเล่นดีนะช็อตนี้ แบบว่าเห็นบัตรแหลมปุ๊บก็เอาบัตรเลยนะถือว่าดีเลยนะครับช็อตนี้ไฮเต้ผมวันนี้ก็ได้มังกรอยู่แล้วนะครับ 100% นะ เราอาจจะทำล่างก็ได้นะช็อตนี้แต่ว่า wave บนไม่มีใครไปกันเลยนะโอมูลาไปกันแล้ว elandorr ครับแล้วยิงไปนะใช้ระยะของเราให้เป็นประโยชน์นะยิงยิงยิงให้เจ็บนะ เฮ้ยติมี่ยังไงเราหลบมาก่อนแล้วยิงยิงเรื่อยๆยิงเรื่อยๆฟรีเรื่อยๆครับฟรีเรื่อยๆผลักออกมายิงยิง บอกเลยนะว่าติมมี่กับปลาหมึกเนี่ยปวดหัวนะเจ elandorr <laughs> ไคฟรีเนี่ย subscribe กันเลยทีเดียว ก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคนดูนั่นไงเลี้ยวไงขายของเก่งไง <laughs> จังหวะนี้ไงปุ๊บยิงยิงยิงความกล้าเล่นนะครับ aggressive aggressive นี่เป็นไง เล่น elandorr มันต้องมีความกล้าเล่นนะทุกคนต้องแบบว่าเล่นแลกเลือดเขานะ แต่ว่าแลกคุ้มไหมนี่ก็อีกเรื่องนะครับ <laughs> ตอนนี้ผมก็มาเล่นรอ object ขึ้นนะที่ว่าผมไม่ขึ้นไปเอา barrack เขานะครับ เพราะเป็นการ save นะเพราะติมมี่เขาก็ตายอยู่ด้วยถ้าเกิดว่าเขาจะถมมาตอนนี้มันก็ไม่พร้อมสักเท่าไหร่เนี่ย ก็เปิดไปก่อนโอ้ยเพื่อนเก็บลิเลียมาได้แบบนี้สวยเลยนะครับช็อตนี้ ได้ object แล้วนะ 100% เลยนะครับถ้าเกิดว่าเขาจะโถมมาเนี่ยเขาก็ fight 4-5นะทุกคนซึ่งเป็นอะไรที่เสี่ยงนะ โอ้ยแล้วโอ้โหมูลาดเก็บอีกหนึ่งสวยจัด มูลาดเขาโชว์ แล้วยังไงเหมือนตีมี่เขาอยากจะเล่นมากๆแล้วยังไงช็อตนี้ เราก็สั่งสอนเขาสิครับนี่ไงเพื่อน นายเล่นเยอะเกินไปหรือเปล่า โอเคแต่เกมนี้เราค่อนข้างรวยนะเพราะว่าเราได้ฟาร์มตลอดเลยนะครับ โอ้ถ้าจังหวะนี้จะขึ้นบ้านนะ <laughs> กันยังไงไหวให้เตะพยายามเคลียร์ creep นะช็อตนี้ ได้ barrack กลางมาแล้ว wave ล่างเราจะเข้านะแวะสักหน่อยนะครับ เกมค่อนข้างไหลเลยนะช็อตนี้ โอ้ไฮเตะจ่าย damage โคตรสุด แล้วลิเลียเข้ามาแลกหนึ่งนี้ โอ้ยแล้วเพื่อนเราไม่ตายด้วยเอาแล้วช็อตนี้จบเลยนะเนี่ย ร้อย <laughs> เขาเรียกว่า rank ไทย fight เดียวนะทุกคนก็คือช็อตเนี้ยที่เราชนะที่มันเกิดภาพแบบนี้เพราะว่ามูลาเราไปเก็บลิเลียมาได้นะครับแล้วก็เก็บทางด้านรู้สึกว่าจะเก็บใครคนหนึ่งนะผมก็ลืมนะแต่ว่าเก็บได้2ศพนะช็อตนั้นก็เลยได้ object พอได้ object เสร็จปุ๊บก็ขึ้นบ้านเลยนะก็เป็นชัยชนะตามที่ภาพเห็นเนาะเพราะฉะนั้นข้อดีๆในสำหรับคลิปนี้นะผมก็อยากจะแนะนำทุกคนนะให้เล่นใจเย็นๆนะครับเล่นตาม timing นะทุกคนนะนี่ก็11ดาวไม่ที่เรียบร้อยนะครับ MVP นะเพราะว่าเกมนี้จ่าย damage ค่อนข้างเยอะนะครับมีปลาหมึกมีติมมี่แล้วก็พุ่งไปยิงมันๆสบายๆเลยนะครับนะโอเคครับทุกคนก็คลิปนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะทุกคนได้ความรู้อะไรกันบ้างไหมนะทุกคนนะก็ใครที่จะเล่น elandorr ใครที่อยากเก็บ elandorr ผมก็แนะนำนะครับให้มีความกล้าเล่นนะแล้วก็ elandorr เนี่ยเป็นฮีโร่ที่เล่นไม่ได้ทุกเกมนะครับผมต้องพูดอย่างนี้นะก็คือแบบมัน draft มาแก้ทางดีกว่านะครับนะสำหรับใครที่อยากจะเล่น elandorr นะครับนะโอเคไปทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมีเท่านี้ละกันนะส่วนใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับตัวไลน์นะครับเกี่ยวกับตำแหน่งไหนเนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมจะทำตามคอมเมนต์เลยนะเพราะว่าคนดูน้อยนะช่วงนี้ <laughs> เศร้านะโอเคไม่เป็นไรไปทุกคนเดี๋ยวเราไปรอรับชมคลิปหน้าเลยนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรเนาะทุกคนเนาะก็ใครที่ยังกดติดตามกดไลค์อยู่เนี่ยก็กราบขอบคุณมากๆเลยนะครับนะทุกคนไปไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับรักษาสุขภาพกันด้วยล่ะบาย
My eyes on the target. No, no.